Yeah. Came at 17. Damn. Give me my money. Give me my money. Has somebody ever owed you some money? Give me my money. Hey, check this out though. I gave you 10 a week ago.
สวัสดีครับ เราอยู่กันที่งานจอมบึงมาราธอน
I've been waiting patiently cause you my homie, bro. But times is getting hard, so I'ma need to see that cheddar though. You ain't been picking up. You finding this
พรุ่งนี้จอมบึงมาราธอนจะมีทั้งหมด 3 ระยะนะครับ
at the crib thinking that
42 21 แล้วก็ 10 นะครับ
in your driveway.
โดยที่ว่าเราจะมีการปล่อยตัว
I'ma beat you up.
กันที่
I'ma tear you down.
มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับจุดสตาร์ทตรงนี้นะครับ
Turn your little smile into a big old frown. Yeah. Cause evidently you don't wanna send a message now.
มหาวิทยาลัย ราชภัฏหมู่บ้าน จอมบึง
And you holding to my money like you Oscar proud. I'ma find you, and I'ma get you. I'ma stick it
อันนี้คือจุด finish นะครับ
It's a couple things in life I'll make amends to, but owing me some money, hell no, this a no can do. 17. Give me my money. Yeah. Yeah. Give me my money. Yeah. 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 Give me my money. Damn. Yeah.
Rep Runner
Now give me my money.
น้องมีโปรโมชั่นอะไรบ้างเนี่ยเด็ดๆ
Day 10. At this point, I'ma have to just cave your face in. Damn, you think I forgot about all them payments?
ซื้อ เมจิ
Boy, I'm on your ass with my mask on just like I'm Jason.
แล้วก็ได้เล่นเกมได้
I know that you
ใช่
พี่ซื้อมาแล้วเล่นได้ไหม
bound to get complacent. Pop out the
ได้ เลย
อ๋อเรารับ
smoker, ask Tay about
เพื่อ
รางวัล
how her day went.
รับของรางวัลเหมือนเดิม
อ๋อ อันไหนใหญ่สุด
Just know I've been plotting and I've been waiting.
ดูก่อน
Might hit you with the orange Bronco just like I'm Peyton.
อย่างนี้คือได้อะไรเนี่ยอย่างนี้ได้อะไร
อันนี้มันจะมีหมวกค่ะ แล้วก็มีแก้วน้ำ
อ๋อ
แล้วก็มีกระเป๋า
อ๋อแค่นั้นเหรอแล้วอันนี้
บาร์มูลค่า
<laughs>
2,290 บาท
อ๋อถ้าอันนี้ใช่ไหมถ้าลงเมจิเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
You need to get my money, come on. This ain't no sweet life, I'ma need to get my bread a little song.
โอ้โห โอ้ ได้หมวกด้วยหนึ่ง ใบ
You on IG and your Givenchy and your shirts be long.
มี
But in real life, you broke it in a Paul George fibula bone.
ได้เอา สำเนาบัตรมารับได้เลย มาสำเนา
I know you gon' pay me when the time's right, but the time is now, I'm finna knock out your lights. Got you thinking shoulda never tweaked on me twice, and had you curving up that hill just like a turnpike. Give me that, give me that money. Give me that.
เรามาสำรวจบริเวณสระมุชลินดูนะครับ ตรงนี้ใกล้ๆโรงอาหารนะครับ ก็จะมีนักวิ่งมาตั้งเต็นท์อยู่นะครับ เพราะว่าได้ร่มเงาต้นไม้เยอะมากเลย ช่วงบ่าย โอ้ เต็นท์เยอะเลย มีคนมากางเต็นท์ริมนี้เยอะเลย บรรยากาศดีนะครับ น่านอนสบาย
Give me that money. Give me that. Give me that money. Give me that.
That money. Damn. Give me that. Give me that money. Give me that. Give me that money. Give me that. Give me that money. Man, give me my money or something.
เรามาเจอกับนักวิ่งนะคะ ที่มากางเต็นท์อยู่ตรงนี้นะคะ มากางเต็นท์นี่ยังไงคะ เราต้องนำเต็นท์มาเองหรือยังไงคะ
ใช่ค่ะ เอาเต็นท์มาเองค่ะ
แล้วเราขั้นตอนต้องทำยังไงคะ
อ๋อ ลงทะเบียนกับมหาลัยได้โดยตรงเลยค่ะ
แล้วเราก็มาเอาเต็นท์มากางได้เลยเสียตังค์ไหมเอ่ย
ใช่ ใช่ค่ะ ถ้าเอาเต็นท์มาเองไม่เสียค่ะแต่ถ้าเกิดเต็นท์ของมหาลัยน่าจะคนละ150
โอ้
บาทต่อเต็นท์
โดยประมาณนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูเต็นท์
ดีมากเลยตรงนี้ทำเลดีมากเลยเนี่ย
ของ
ใช่ค่ะตรงนี้เย็นค่ะ
คุณโรดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
ใต้ร่มเงาด้วย
อ๋อ
นี่
นี่ค่ะคือตรงนี้เนี่ยเป็นลานกางเต็นท์ของทางมหาลัยเลยนะคะ ฟรีค่ะ ใครที่จะมาวิ่งนะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศของเต็นท์น้องโรดกับน้องลานนี่บรรยากาศดีมากนี่ค่ะ
ไม่เสียตังค์ครับแต่ว่าถ้าเดินไปตรงของกินน่ะเสียแน่นอนตังค์
นะคะ อีกเต็นท์หนึ่งแล้วนะคะ เต็นท์นี้โอ้โหดูค่ะ มีเป็นแบ่งห้องนอนด้วย อันนี้เต็นท์ของพี่อะไร พี่ได้แต่ใดมาคะเนี่ยเต็นท์ดีมาก
อ๋ออันนี้ผมก็ซื้อเก่าญี่ปุ่นมามือสองราคาพอใช้ได้นะครับ
ราคาประมาณเท่าไหร่คะพี่
ประมาณไม่เกิน2,000นะ
โอ้ดีจังเลยนี่ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีสองห้องนอนใช่ไหมคะพี่
สองห้องนอนครับ
โอ้โหไฮโซมากเลยค่ะอนุญาตถ่ายข้างในหน่อย
เชิญครับเชิญครับ
นี่ค่ะ มือสองของทาง
ของเก่าญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นฮัลโหลเด็กๆทำอะไรกันคะ
สวัสดีค่ะ
เด็กๆเด็กๆมาช่วยพี่เขากางเต็นท์เหรอ
ค่ะ
มาช่วยทำให้เร็วหรือมาช่วยทำให้ช้าสามคนเนี้ย
น่าจะมาทำให้ช้า
เด็กๆวันนี้มาทำอะไรกันจ๊ะฮะ
มากางเต็นท์ค่ะ
ไอ้กางเต็นท์อันไหนที่เรากางบ้างเนี่ยฮะ
ก็ทั้งหมดนี้เลยค่ะ
หมดนี้เลยค่ะ
แล้วเรา
ช่วยกัน
มากี่คน มากี่คนจ๊ะ
10
หลายคนเลยค่ะ
กว่าคนเลยค่ะ
10 กว่าคนเหรอจ๊ะแล้วตอนนี้ปีอะไรกันแล้วคะ
ปีสี่ค่ะ
ปีสี่ค่ะ
คณะเดียวกันหมดไหม
คณะหมดค่ะ
หมดเลยค่ะ
โอ้โหน่ารักมากเลยนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยที่มาช่วยนักวิ่งนะจ๊ะ
ค่ะ
นี่ค่ะแล้วก็คือเต็นท์ที่น้องๆช่วยกางอยู่ตรงนี้นะคะนี่ น่ารักมากเลยสาวๆราชภัฏจอมบึงนะคะ นี่คือเจ้าของเต็นท์นะคะพี่เสื้อแดงนะคะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าพี่เขากางคนเดียวเนี่ยคะเขาคงเสร็จไปแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
บังเอิญว่าได้ คนช่วยเลยต้องใช้เวลานิดนึงพี่แซวเล่นนะ
Yeah.
บรรยากาศเขากางเต็นท์น่าสนุกมากนะคะเผอิญปีนี้เราได้ บ้านของ โฮมสเตย์นะคะได้อยู่แต่ว่าเห็นบรรยากาศการกางเต็นท์ที่นี่สนุกสนานก็อยากจะมากางเต็นท์เดี๋ยวถ้าเรามีโอกาสนะคะในปีหน้านะคะก็อาจจะมากางเต็นท์นอนที่จอมบึงนี่แหละค่ะ โหเก่งกันมากเลย
ชักน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชัก
ใครไม่เต้นขอให้เป็นฤทธิ์สีดวงนะคะ ใครเอาเปรียบเพื่อน โอเคอ่ะนั่งพักก่อนนั่งพักก่อนนะโอเค
สวัสดีจ้า
สวัสดีนักวิ่งทุกท่านนะคะฝ่ายน้ำพร้อมไหมคะ
เหรออยู่ปีไหนกันแล้วเนี่ย
ปีสาม
อยู่คณะอะไรกันเนี่ยเด็กๆ นี่เขาบังคับมาเลยว่า
เต็มใจค่ะ
จุดเส้นชัยของ finisher ของ
เดินลงไปสักเล็ก
จอมบึงมาราธอนนะครับ อันนี้คือ
ด้านข้าง
ถ้าเราเข้ามาเนี่ยจะเป็นจุดที่เรา
ก็จะมี
สิ้นสุดของการวิ่งนะครับ
ข้าวไข่เจียวนะคะ 8,000 ที่นั่งสำหรับผู้โชคดีเท่านั้นนะคะที่จะได้ทานข้าวไข่เจียวฟรีนะคะเคยได้ยินไหมคะว่าของฟรีไม่มีในโลก แต่ในโลกนี้ยังมีของฟรีค่ะ ข้าวไข่เจียวที่นี่นี่เองนะคะ ทุกปีนะคะ หลาย ๆ ปีที่ผ่านมาก็มีโอกาสได้ทานนะคะข้าวไข่เจียวว่า เขาบอกว่าอร่อยนะคะ อาจจะไม่เหมือนใคร เพราะว่าใส่ใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับพี่ก้อง ของเรานะคะ ซึ่งคราวนี้จะเป็นมาราธอนที่ 2 นะคะต่อจากบางแสนซึ่งทำเวลาได้ 6 ชั่วโมง
45 นาที
45 นาที
แต่วันนี้
แต่พรุ่งนี้
7 ชั่วโมง เกินไป
เกินไปไม่ใช่แล้ว
PB
พรุ่งนี้ต้องเท่าไหร่ดีคะ
ต้องบอกต้องมี 644
ดีค่ะ เพราะว่าคราวหน้าเราได้จะทำไม่ต้องเยอะไง
ไอ้วันนี้ต้อง
พรุ่งนี้เอาเท่าไหร่
sub 7เป็นไงวะ
ไม่ได้ต้อง sub 6
เอาแล้ว
พี่นะเชียร์คุณก้องนะให้ได้ sub 6นะ
ครับ
เอาประมาณสัก5 ชั่วโมง 45
โอ้ย
45เนาะ
โมทนาสาธุ
เพราะว่า
สู่ขิดเลย
ที่นี่คือมาราธอนแรกของพี่
แล้วครับ
เมื่อมาราธอนที่แรกของพี่เมื่อปี 19นี่34
ครั้งแรกของหนุ่มสาว
พี่ได้5 ชั่วโมง
โอ้โห
นะคะพี่
อยู่ดีมาขิงใส่กันทำไม
พี่ขอให้คุณก้องพรุ่งนี้เอาให้ได้5 ชั่วโมงกว่าๆนะ
ครับ
นะมันจะได้ วันนี้เรามาเจอน้องแอนที่งานนี้ก็คือจอม
บึงมาราธอนค่ะ
36น้องแอนบอกว่าจะมาทำภารกิจคือ
ลากเพื่อนให้จบ sub 4ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่
พรุ่งนี้เราไม่ได้แข่งเพื่อตัวเองค่ะพรุ่งนี้มาทำเพื่อเพื่อนค่ะ ก็พรุ่งนี้ทีมแอนจะทำ sub 4เป้านะคะ อยู่ประมาณ 14 คนรวมแอน
พี่ขอให้ได้ดังที่ต้องการนะคะ
ได้เลยค่ะแค่ขอให้เพื่อนๆหนูไม่โดนหนูตีก็พอค่ะ
ขอให้เพื่อนๆหนูไม่โดนหนูตีก็พอ
อะไรใช่ไหมคะแล้วอาทิตย์หน้าไปไหนคะ
อาทิตย์หน้าไม่ได้ไปแข่งค่ะอาทิตย์หน้าแอนกับชมรมค่ะจัดรับบริจาคเลือดมา4 ปีแล้วเราก็เลยมีนัดกับกาชาดทุก3 เดือน ครั้งหนึ่งที่มีคนมาบริจาคเลือดกับเราอยู่ประมาณ170 คน
โอ้น้องแอนเยอะเลย
จริงค่ะ
ยอด
เพราะว่าแอนทำมา เมื่อประมาณช่วงปลายปีแอนได้เข้ารับพระราชทานเข็มจากสมเด็จพระเทพค่ะจากพระหัตถ์ที่กาชาดราชบุรีเพราะว่าเราทำงานมา4 ปีแล้ว
ที่อาทิตย์หน้านี่หมายถึงที่บ้านหรือว่าที่จุด
ที่จัดที่วัดบางช้างเหนือค่ะอำเภอสามพราน
วัดบางช้างเหนือ
ใช่ค่ะ
อำเภอสามพรานนะคะ
สนามซ้อมแอนนั่นแหละค่ะที่นั่นเลย
ที่นั่นเลยนะคะถ้าใครที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะคะอาทิตย์หน้าวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ค่ะที่ 22 นะคะตรงกับบุรีรัมย์มาราธอนแล้วก็ตรงกับวันตรุษจีนด้วยค่ะสำหรับใครนะคะ
ถือว่าดี
ที่ต้องการมาทำบุญรับปีใหม่นะคะแล้วก็มารับบุญกันนะคะบุญใหญ่มากค่ะเป็นบุญแห่งการให้ชีวิตนะคะที่วัดบางช้างเหนืออำเภอสามพรานค่ะ9 โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะไปเจอกันที่นั่นได้เลยค่ะชีวิตคนเท่ากับปีใหม่นี้เราได้ทำบุญใหญ่เลยค่ะ
ดีมากเลยค่ะก็ขอบคุณน้องแอนมากเลยนะคะแล้วก็ขอจะให้น้องแอนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
นะคะเป็นคนน่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จัดงานนะคะผ่าน QR code ในส่วนของการประเมินผลได้นะคะ ทุกคำคอมเมนต์คำติชมของท่าน
งานรับบิบของจอมบึงมาราธอนครั้งที่ 36 คึกคักมากเลยนะคะ ยิ่งมืดนะคะยิ่งค่ำนะคะก็ยิ่งเพิ่มความสนุกค่ะ ช่วงเช้าก็ยังคนยังไม่เยอะแต่ช่วงเย็นมาเนี่ย คนเยอะสนุกแล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างให้เราทำเลยนะคะ และบรรยากาศคนมากันรับบิบไม่ว่าจะเป็นเขาจะมีหนังตะลุงแสดงด้วยค่ะนี่กำลังเตรียมงานนะคะ แล้วเราจะไปดูว่ามีอะไรให้เราได้กินมั่งเขาบอกว่ามีข้าวไข่เจียวฟรีไปดูกัน
Everything in this world will be okay.
ถ้าท่านเคยมา ที่พุทธพระศรีอานดี ยุวชน
Can we be together all the way?
สมัยอายุ 40-50 ปีนั้นก็เคยมาพักที่นี่ บางท่านก็เคยมาพักแล้วท่านก็จะมีเคยมาวัด
I know you feel this movement right here.
เคยมา เนื่องจากท่านมี โอกาสมากราบไหว้บูชาใน
You just be vibing, reaching, reaching for something within
ปีใหม่นี้
เนี่ยครับ
you. I know you feel this movement right here.
ข้าว ไข่เจียว ของ
You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
วัดพระศรีอาน
Nights in California, fly, passing homes, yeah, right by sunset colored sky. Chilling by
ครับผมอันนี้ก็เป็นภาพงานของการรับบิบวันนี้นะครับยังไงพรุ่งนี้เรามาติดตามดูนะครับว่าเราจะวิ่งสนุกแค่ไหนนะครับแล้วจะจบกันที่เวลาเท่าไหร่นะครับพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับ
เนื่องจากตัดสินใจช้ามาดูห้องพักของเรานะคะที่เราได้วันนี้นะคะ วินาทีสุดท้ายเลยค่ะก็คือห้องของเราราคา600 บาทค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศ ห้องแนะนำหน่อยครับคุณตีใหญ่ มีที่นอนนะคะ มีที่นอน
มีพัดลมด้วย
สอง
พัดลมสองตัว
ส่วนด้านนี้มีพัดลมตั้งโต๊ะ
ที่นอน ที่ใฝ่ฝันเนี่ย
นี่ค่ะ
เราอยากได้ Angry Bird มานานแล้วอันนู้นก็
นีโม่
ปลานีโม่ด้วย โอ้โห
ค่ะ คือ
สุดยอด
เราเนี่ยห่างจากจุดหน้าราชภัฏประมาณสัก 300-400 เมตร อยู่ตรงกันข้ามกับ แบงก์กรุงเทพนะคะ ด้านในมีห้องน้ำ ในตัวค่ะนี่ พี่เขาคิดราคาให้เราอยู่ที่600เป็นบ้านของเขาค่ะ แล้วเขาก็มาแบ่งให้เราอยู่ เนื่องจากเขาไปอยู่อีกหลังหนึ่งนะคะ ก็ตามนี้นะคะ นี่คือห้องที่เราได้600 บาท
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ